สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเริ่มเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องนะครับ จะเป็นเรียกว่าช่วงถาม-ตอบแล้วกัน คือมันจะมีคำถามเนี่ยที่หลายๆคนจะถามกันว่าเอ๊ะเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็จะมีคนเนี่ยเข้าใจถูกเข้าใจผิดกันพอสมควรนะครับ ก็เลยคิดว่าทำเป็นช่วงนี้ก็คือเป็นถาม-ตอบข้อข้องใจในปัญหาเป็นข้อๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเริ่มจากคำถามนี้คำถามที่ว่ากาแฟคั่วเข้มกับกาแฟคั่วอ่อนเนี่ย อันไหนคาเฟอีนเยอะกว่ากัน นะครับ คนจะบอกว่า คาเฟอีนเนี่ยกาแฟคั่วเข้มคาเฟอีนเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาตอบคำถามนี้กันละกัน คนที่บอกว่ากาแฟคั่วเข้มเนี่ยคาเฟอีนเยอะกว่าเนี่ย บอกได้เลยว่า ก็มีส่วนถูกแต่ก็ไม่ทั้งซะทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไม ถ้าใครเคยติดตามช่องนะครับ ผมจะมีพูดถึงเรื่องกาแฟคั่วเข้มกับกาแฟคั่วอ่อนอยู่บ้างนะครับ ก็คือกาแฟคั่วเข้มเนี่ยน้ำหนักมันจะเบากว่ากาแฟคั่วอ่อน นี่คือจะเป็นเหตุผลหลักที่จะมาตอบคำถามนี้ว่าปริมาณคาเฟอีนที่ต่างกันเนี่ยเพราะอะไร อันนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงหลักการคร่าวๆก่อนแล้วกันครับ กาแฟเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะคั่วเข้มหรือคั่วอ่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปริมาณคาเฟอีนต่อเมล็ดนะครับ เรียกว่าใกล้เคียงกันมันไม่ค่อยต่างกัน คือถ้าเราเอากาแฟมาห้าสิบเมล็ด เราสมมุติว่ากาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยขนาดเท่าๆกันแล้วกันนะครับห้าสิบเมล็ดคั่วอ่อนกับห้าสิบเมล็ดคั่วเข้ม คาเฟอีนออกมาใกล้เคียงกันนะครับ มันไม่ต่างกัน ถือว่าไม่ต่างกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ว่ากาแฟคั่วเข้มมีคาเฟอีนเยอะกว่ากาแฟคั่วอ่อน อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะจริงๆปริมาณคาเฟอีนต่อเมล็ดมันพอๆกัน แต่มันมีคำถามตามมาก็คือเวลาเรากินกาแฟเนี่ยนะครับเป็นแก้วเนี่ยเวลาเขาทำกาแฟคั่วเข้มกับกาแฟคั่วอ่อนเขาไม่ได้นับเมล็ดถูกไหมครับเขาไม่ได้นับว่ามีห้าสิบเมล็ดเขาชั่งเป็นน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกาแฟคั่วเข้มเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราที่สิบแปดกรัม กาแฟคั่วอ่อนสมมติว่ามันได้ห้าสิบเมล็ด กาแฟคั่วเข้มเนี่ยมันอาจจะได้เจ็ดสิบเมล็ด ที่น้ำหนักเท่ากัน กลายเป็นว่ากาแฟหนึ่งแก้วออกมาเนี่ย กาแฟที่เป็นกาแฟคั่วเข้มนะครับ จะได้ปริมาณคาเฟอีนที่เยอะกว่า จากเมล็ดกาแฟที่เยอะกว่า เดี๋ยวผมจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้จริงไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใส่ผมจะใส่กาแฟให้เท่ากันปริมาณมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากคั่วอ่อนก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ โอเค นี่นะเป็นกาแฟคั่วอ่อน เดี๋ยวผมใส่เข้าไปสิบแปดกรัม อ่ะ สิบแปดจุดสาม คร่าวๆนะครับ อ่ะ สิบแปดจุดสาม นะครับ ได้ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ ผมใส่คั่วเข้ม ประมาณนี้ นะครับ เรามาเทียบกันดู เห็นไหมครับว่า กาแฟคั่วเข้มเนี่ย มันได้ปริมาณเยอะกว่าคั่วอ่อน นะครับ นี่นะครับ เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าปริมาณกาแฟที่น้ำหนักเท่ากันเนี่ย กาแฟคั่วเข้มเนี่ยมันจะได้ปริมาณเมล็ดกาแฟที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของคำถามนี้นะครับก็คือ ถ้าเรากินกาแฟคั่วเข้มเนี่ยจะได้ปริมาณคาเฟอีนเยอะกว่ากาแฟคั่วอ่อนจริงเพราะว่าร้านเขาจะชั่งน้ำหนักก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากาแฟคั่วอ่อนเนี่ยมันได้ปริมาณเม็ดน้อยกว่า นะครับนี่คือ สรุปของคำถามนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่ากาแฟเท่ากันนะครับคั่วอ่อนกับคั่วเข้มปริมาณคาเฟอีนไม่ต่างกันแต่เวลาทำเป็นแก้วกาแฟเป็นกาแฟมาเป็นแก้วเนี่ยนะครับต่างกันเพราะปริมาณกาแฟของคั่วเข้มเยอะกว่าเพราะมันเบากว่าแค่นั้นเลยครับคำตอบ นะครับก็หวังว่าจะไขข้อข้องใจได้นะครับ ก็กดติดตามช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามคำตอบลักษณะแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ